เพราะว่าสายตานั้นไม่อาจบอกรสชาติได้ครับ ผมต๋อมรถบ้านพลอยขวัญครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Volvo เอส หกสิบ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก Drive ปี สองพันสิบสี่ จดปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ รถบ้านมือเดียวนะฮะ ที่สำคัญคือง่ายๆครับ เราตั้งราคาตัดเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ ออกห้างนะราคามันสูงถึง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กันเลยทีเดียว เวลาผ่านไปราคาหายไปถึงล้านหกนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ครับ สโลแกนเขาเลย เพราะฉะนั้นครับราคานี้น่ารักมากๆครับและอีกอย่างรถเขาใช้ต่อเนื่อง รถยุโรปต้องใช้ต่อเนื่องครับถึงจะดี ก่อนที่ไปรับชมครับว่าเจ้า Volvo ตัวนี้นะครับมีดีอะไรบ้างสภาพเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ถ้าถ้าสนใจนะครับคอมเมนต์มาได้เลยครับไม่ต้องอาย ก็จะพูดถึงนะครับเจ้า Volvo เอส หกสิบ หนึ่งจุดหก Drive ปี สองพันสิบสี่ คันนี้เป็นรถซีดานระดับพรีเมียมนะฮะที่โดดเด่นด้วยสมรรถนะความปลอดภัยและความประหยัดพลังงาน เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความหรูหราและราคาที่เข้าถึงได้ เครื่องยนต์นะครับจะเป็น สี่ สูบ หนึ่งจุดหก ลิตร เทอร์โบชาร์เจอร์ กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมเกียร์อัตโนมัตินะครับ Power Shift หก สปีด ประหยัดน้ำมันทำให้การขับขี่นุ่มนวลเหมาะสำหรับในการใช้งานในชีวิตประจำวันมาก ๆ เลยนะฮะ และ Volvo ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย โดยใน เอส หกสิบ หนึ่งจุดหก Drive คันนี้นะครับมาพร้อมฟีเจอร์เด่น ๆ ดังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น City Safety นะฮะช่วยเบรกอัตโนมัตินะในความเร็วต่ำ ระบบควบคุมการทรงตัว ดี เอส ที ซี ระบบการเตือนก่อนชน ระบบช่วยรักษาเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง ภายนอกมีดีไซน์หรูหราและเรียบง่ายในฉบับสแกนดิเนเวียล ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง คอนโซลกลางแบบลอยตัว ความสะดวกสบายในห้องโดยสารนะเบาะนั่งหุ้มหนังปรับไฟฟ้า พร้อมระบบหน่วยความจำ ระบบปรับอากาศ Dual Zone นะครับก็ปรับแยกทิศทางมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ พื้นที่เก็บสัมภาระเพียงพอสำหรับการเดินทาง และที่สำคัญคือระบบช่วงล่างครับถูกปรับจูนมาให้รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกลนะฮะ ข้อดีนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยเต็มสำหรับผู้ใช้เอาง่ายๆนะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือเจ้า Volvo เอส หกสิบ หนึ่งจุดหก Drive ปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการนะซีดานพรีเมียมและระบบความปลอดภัยครบครันในราคามือสองน่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรถโดยรวมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้นะฮะหรือว่าจะเป็นภายในต่างๆนะครับผมเห็นไหมครับ สภาพนี่ดิบๆเลยนะท่านผู้ชม เห็นไฟหน้าไหมครับนี่โคมยังเหลืองอยู่เลยแบบนี้เลยนะฮะนะ ส่วนเจ้าโคมไฟหน้าก็จะเป็นโคมดำนะฮะแล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนนะฮะด้านล่างไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับนี่นะฮะเซ็นเซอร์กะระยะมีไหมด้านหน้าให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ และมีตัวนี้ครับตัวเรดาร์นะ คือตัวเตือนก่อนชนในระดับความเร็วที่ต่ำนะฮะโลโก้ Volvo นะครับใหญ่ๆ ขนาดนี้เลยนะครับ สไตล์เขาเลยนะฮะสไตล์ Volvo เขาเลย เช่นกันครับ ด้านนี้มีเหมือนกันครบหมดทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาดูครับใน ใต้ภายฝากระโปรงคันนี้ body เป็นอย่างไร อย่างแรกเลยครับ ฝากระโปรงนี่นะ มีน้ำหนักเบามากๆนะ วัสดุเขามีน้ำหนักเบามากเลยนะ โช้คแค่นี้เอาอยู่แล้วนะครับ รถนะมีการแกะนะครับ แกะฝากระโปรงมานะครับ แต่การแกะฝากระโปรงเนี่ย ถ้าแกะแค่ข้างหน้านะครับ หัวตรงนี้แค่ข้างหน้า แปลว่าแกะทำสีทั่วไปครับ เพราะเวลาที่เขาพ่นไม่สามารถที่จะไม่แกะไม่ได้ เพราะไม่งั้นเนี่ยสีมันจะแลบลงไปข้างล่างนะครับ ไม่อย่างนั้นสีจะแลบลงไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นคือนี่นะ เราก็มาดูตัวในครับว่า หัวน็อตตัวในเนี่ยมีการแกะมาหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับ ไล่มานะครับนี่วอลโว่เขาจะประทับตาไว้เลยนะครับ ด้านแก้มทั้งหมด หัวน็อตเห็นไหมครับ มีตัว serial เลขบอกนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้ผมตั้งตัดจริงๆนะครับ ราคาตั้งอยู่เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะนะแต่ได้สภาพนี้ถือว่าต้องบอกเลยว่าคุ้มมากและที่สำคัญนะครับ คนที่เล่นวอลโว่อยู่จะรู้เลยว่าราคานี้ถูกมากๆนะฮะ นะห้องเครื่องฝาเครื่องไม่เคยฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับ ฝาสูบเดิมๆเลยท่านผู้ชม ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะฮะยังสมบูรณ์อยู่แต่อาจจะต้องมีเก็บรายละเอียดอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะแต่ยังหลักๆเลยก็คือเรื่องของ body ครับผมเน้นเรื่อง body ต้องเดิมนะฮะอ่ะเราไล่มาถึงตรงนี้นะเห็นไหม ให้ท่านผู้ชมดูครับเห็นไหมมันจะปั๊มปั๊มตาไว้เลยนะครับ ที่หัวน็อตเห็นไหม นะครับโลโก้ตัวนี้เห็นไหมครับนี่ ไล่ไป นะ ทุกหัวน็อตเลยเห็นไหมครับ โลโก้ยังอยู่เนี่ยเห็นไหม เอาง่ายครับรถกันชนหน้านะครับ ด้านคานด้านล่างนะครับคาน A ด้านล่างอยู่ใน สภาพที่ไม่เคยเคาะไม่เคยทำสีมานะฮะไล่มานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว serial number นะโลโก้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสแกนนะครับสแกนแล้วเข้าสู่ นี่นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆ อยู่ด้านบนทุกอย่างครบหมดเห็นไหมฮะไล่มาที่ยางนะแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กห้าก้านแบบแยกนะขอบ สิบเจ็ด นะครับแม็กก็มีการกินฟุตบาทมาบ้างครับเล็กน้อยนะฮะยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะฮะเป็นยางโยโกฮาม่าทั้ง สี่ เส้นยางใหม่ เจ้าของเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเลยจริงๆก็ไม่ได้กะได้ขายหรอกนะครับก็คือใช้ไปยาวๆ แต่เหมือนกับประมาณว่ามีรถหลายคันน่ะ ก็ต้องขายนะครับ สเปคยางนะครับก็จะเป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า นะครับ อาร์ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสี่ กุญแจ smart keyless ตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะปึ๊บ ไล่มาดูจากภายในครับผมนะหัวน็อตนี่ไม่เคยแกะเลยเห็นไหมฮะไม่เคยแกะเลย วอลโว่บางทีผมก็ไม่ค่อยอยากแกะเท่าไหร่นะตะเข็บอะเพราะว่านี่เห็นไหมครับมันจะเย็บเข้ากับตัวด้านใน ขอบยางเนี่ยนะครับให้เราดูจากตรงนี้ครับนี่เห็นไหม หัวน็อตนี่ไม่เคยแกะนะฮะ ไม่มีรอยขันรอยไขรอยแกะนี่นะครับตัว เอ่อ โลโก้นะฮะแล้วก็เห็นไหม ดูที่ที่ที่เหยียบนะครับ ดูเบาะ นะ เบาะตัวนี้เป็นหนังเนป้านะฮะ นะ เนี่ยหนังเนป้าหนังนิ่มๆแบบนี้นะฮะ โอบกอดสรีระได้อย่างดีเลยนะครับอ่าเรามาดูต่อนะครับที่ประตูผมไม่ได้แกะแต่เราก็ต้องดูประตูนะฮะนี่เห็นไหมตัวซีลยังอยู่เห็นไหมครับซีลยางยังอยู่ครบหมดน่าใช้ ผมบอกเลยนะน่าใช้มาก ออปชั่น นะฮะส่วนเรื่องอู่นะครับเดี๋ยวนี้อู่ Volvo ทั่วๆไปก็มีเยอะนะ มีเยอะแยะมากมายเพราะว่าคืออะไรคือ แต่ถ้าสมมติเราเข้าศูนย์ผมบอกเลยเลยว่าอัตราการซ่อมค่อนข้างแพงครับเดี๋ยวนี้ มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทาง สื่อโซเชียลต่างๆครับก็จะมีเพจมีกลุ่มอะไรของเขาประมาณนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าพวกนี้เราสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับเข้าไปเลือกเข้าไปช็อปในกลุ่มของเขาได้เลยนะฮะ ค้นหาอะไรก็พิมพ์เข้าไปข้างในนั้นเลยนะครับโลกเปลี่ยนไปเยอะมากไม่เหมือนเมื่อก่อนละ นะฮะ เป็นไง อ่ะย้ำอีกทีผ่อนเดือนละผ่อนนะ ผ่อนเนี่ยน่ารักมากๆเลยผ่อนเดือนละห้าพัน เห็นไหม เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คดูเม็ดเรียงสวยๆเลยนะครับถามว่าเฮ้ยพี่จริงเหรอบางทีแบบว่าเขาเอาดินสอตัวดินสอทำก็ได้ เราก็ต้องมองครับมีหน้าต้องมีหลังครับผมนะ หน้าหลังต้องชนกันนะต้องเสมอกันเพราะว่ามันเป็นการยิงงับเข้าไปแบบนี้นะครับ ไม่นะครับมาดู mileage นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะฮะ อ่าก็จัดว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยอีกหนึ่งคันนะครับและตัวนี้ต้องบอกเลยว่าประตูข้างหรือต่างๆครับปรับข้างไฟฟ้าหมดนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะมีเบาะเนี่ยครับเขาจะปรับได้ทั้งหมดแปดทิศทางด้วยกันนะฮะแล้วก็มี memory นะครับ memory เบาะให้ทั้งหมด สามตำแหน่งนะครับผม กล้องแพนเข้ามาตรงนี้ครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหรือระบบต่างๆเนี่ยนะฮะถ้ารถเขาใช้งานต่อเนื่องเห็นไหมครับมันจะใช้งานไฟมันจะไม่โชว์นะฮะ ตัวนี้สัญลักษณ์ที่ขึ้นมาก็คือในเรื่องของประตูนะครับด้านขวาผมไม่ได้ปิดนะนี่ฮะเราก็มาดูภายในกันนะครับนะไล่ไปตั้งแต่คอนโซลบนก่อนเลย เห็นไหมดูเรียบร้อยเห็นไหมครับนะ วัสดุขึ้นรูปตัวนี้นะฮะนี่นะครับต่อรถนิรภัยอยู่นี่ นะฮะ แอร์ด้านกลางนะครับใหญ่ขนาดนี้แล้วพวก ระบบ information ต่างๆเห็นไหมครับวัสดุผมชอบตัวนี้มากเลยนะ นี่นี่ดูเหล็กนี่ดูแข็งแรงเนาะ จุด ซ่อน cup holder นะครับนี่เห็นไหมไม่ให้มันเกะกะ นี่ นี่ระบบการเตือนก่อนชนเห็นไหมครับระบบช่วยเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบนะช่วยจอดนะฮะเห็นไหมเอ้ยขอโทษทีครับไม่ใช่ระบบช่วยจอดเป็นตัวนี้เป็นตัวการออกนอกเลนนะฮะเวลาที่เราออกนอกเลนไป ต้องย้ำก่อนนะครับว่าตัวนี้หน้าจอไม่ติดนะครับอ่าหน้าจอไม่ติดเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยก็จะถึงได้อ่าเราจะไม่เห็นนะฮะในส่วนของ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะตัวนี้ช่วงล่างปกติมากไปลองขับดูได้ฮะนะมาลองขับกันดูได้เพราะว่าสายตานั้นมิอาจบอกรสชาติได้นะครับผมวันนี้ต๋อมรถบ้านพลอยขวัญนะครับ คันนี้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวนะฮะเพราะว่าคือเราเน้นตัดเพราะฉะนั้นคือช่วงล่างก็ปกติไม่มีอะไรนะครับตำหนิก็มีตามนี้ตามที่เห็นเลยนะครับมีรอยถลอกนิดหน่อยเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ นะฮะ ก็เราไป test drive กันครับรถวิ่งมาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองครับ เรามาดูกันครับว่าในส่วนของ นะฮะ เจ้า Volvo นะครับนวัตกรรมที่ล้ำหน้าไป ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ นะ ตัวนี้มี blind spot แล้วด้วยนะฮะ ระบบเตือนมุมอับสายตานะฮะแต่ว่าจะเป็นในส่วนของ นี่ไฟนี่นะครับแล้วก็ระบบการเตือนการออกนอก เตือนออกนอกเลนนะครับ ยางใหม่ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมมั่นใจมาก โอ้เหยียบนิ่ม เหยียบขึ้นพุ่งนะครับ เสียงเครื่องนี่แบบอืม เงียบๆเลย คุ้มค่ามากครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะมีที่ไหนอ่ะ ฮะ ขับรถราคาล้านเก้าอ่ะหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ตั้งอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองท่านผู้ชม นะช่วงล่างเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้โหเนี่ย รีบเข้ามาครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างนะครับหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมว่าหรือเป็นพ่อค้ารถนะฮะสามารถไปทำกำไรต่อได้ครับ ติดต่อมาได้เลยครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง หก เก้า หก เก้า เจ็ดครับ อืม นี่เห็นไหม มันเตือนแล้วนะครับระบบ การเตือนออกนอกเลน ปึ๊บอ่านี่ครับระบบ นะ blind spot นะ เห็นไหม เวลาที่มีรถจะแซงขึ้นมานะครับเห็นไหมเขาจะ ผมว่าไอ้ระบบพวกนี้นะครับบางคนก็บอกว่า บางคนก็ไม่ชอบว่ามัน เรียกไงฮะมัน มันเยอะเกินไปนะระบบไฟฟ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่า ถ้ามันสามารถนะครับช่วยในเรื่องของ ความปลอดภัยได้นะครับผมมองว่ามันมีประโยชน์ทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ถุงลมนิรภัยนะฮะหรือว่ามุมจุดมุมอับสายตานะครับระบบการเตือนความเร็วนะหรือว่าระบบเตือนออกนอกเลนนะครับส่วนในเรื่องของมุมตัวมุมอับมุมอับสายตานะครับก็คือตัว blind spot เนี่ยก็ช่วยช่วยได้ครับเวลาที่เราเรามุมอับสายตาเราจริงๆอ่ะนะครับเพราะรถเนี่ยเราไม่ได้เห็นในมุมทั้งหมดหรอก นะครับอาจจะมีหลงหรือแบบหลงเกินสายตาเราไปบ้างเพราะฉะนั้นคือพวกนี้มีไว้เพื่อช่วยนะครับให้เรา มั่นใจอีกทีก่อนที่เราจะ ออกนอกเอ่อจะโบกซ้ายหรือโบกขวานะฮะออกนอกเลน แน่เตือนอะไรเห็นไหมครับพอผมออกนอกเลนเขาก็จะเตือนทันทีครับเนี่ยครับคือ เป็นนวัตกรรมที่ วอลโว่มีมาตั้งแต่ต้นๆแล้วนะของเราเพิ่งจะมีไม่ไม่นานนี้เองนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสาย รู้ไหมครับว่า Volvo เนี่ยครับเป็นคนคิดค้น สายคาด belt ขึ้นมานะฮะ นะแล้วก็ไม่มีการจดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ให้ให้ทุกคนเอาไปใช้งานได้เลยนะครับคือถือว่าก็มี เขาเรียกความใจอะ ใจกว้างมากนะครับก็คือประมาณว่าไม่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 จดลิขสิทธิ์ก็คือใครอยากเอาไปใช้ก็ไปใช้ได้วอลโว่เขามองเรื่องของความ ความปลอดภัยนะครับของมนุษย์เนี่ยมากที่สุดนะฮะ นี่เข้าไป เตือน เวลาเราออกนอกเลนเห็นไหมครับ มันก็จะแจ้งเตือนเลย เตือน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  อืม อือหือ ที่ผมเงียบเพราะว่าอยากให้ฟังเสียงช่วงล่างของรถนะครับ แล้วก็ฟังเสียงว่ามีอากาศเข้ามีลมเข้ามาในห้องโดยสารหรือเปล่านะฮะอ่า ถ้าถามผม feel ผมว่าผมมองว่าโอเคมันคุ้มค่าครับกับราคาเพียงแค่นี้นะฮะสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเอง เนาะ โอ้ เนี่ย ระบบ ระบบป้องกันความปลอดภัยนี่ค่อนข้างสูงจัดเลยนะสูงริ้วเลยเห็นไหม นะแล้วขับวอลโว่ขับไปที่ไหนก็ได้ไม่อายใครอยู่แล้วนะใครจะรู้ ว่าคุณซื้อในราคาเท่าไหร่ อืม แต่รู้อย่างเดียวว่าคุณขับ ตรา Volvo แค่นั้นเอง ก็มาถึงกันแล้วนะครับ รถบ้านพลอยขวัญนะครับศูนย์รถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ผมต๋อมรถบ้านพลอยขวัญครับมีการรีวิวมาพอสมควรแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นสภาพรถนะครับแล้วก็ ความคุ้มค่าออปชั่นนะฮะและจวบจนถึงในเรื่องของ body รถนะครับและถึงการ test drive ด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกงี้ครับว่า เเดี๋ยวเราไปดูนะครับเรื่องโปรโมชั่นกันท้ายคลิปแล้วกันนะฮะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็สถานที่ตั้งเราอยู่ที่ไหนประมาณนี้ ก็เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Volvo เอส หกสิบ ตัว หนึ่งจุดหก Drive ตัวนี้นะฮะปี สองพันสิบสี่ จดปี สองพันสิบเจ็ด เราตั้งแบบราคาตัดๆกันไปเลยครับราคาที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับรีบๆเข้ามาเลยครับรีบๆเข้ามาราคานี้ต้องบอกว่าถูกกว่าตลาดมากๆครับที่เหลืออาจจะต้องให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปเก็บเองเพราะว่าต้องบอกเลยว่าช่วงล่างนะครับผมก็ test ให้ดูแล้วนะฮะระบบไฟฟ้าต่างๆผมก็ test ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือคันนี้นะครับท่านได้ไปผมบอกงี้นะมันใช้งานต่อเนื่องนะครับเจ้าของเก่าก็ใช้งานต่อเนื่องเขาก็ยังขับใช้งานอยู่นะฮะท่านผู้ชมเอาไปก็สามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับรีบเข้ามาครับสนใจนะครับโทรไปได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 ครับหรือโทรสายตรงที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง หก เก้า หก เก้า เจ็ด ผมต๋อมรถบ้านพลอยขวัญครับรับสายท่านเองแล้วเจอกันที่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ